สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราลงมาจากเมืองซาปาแล้วนะคะ บริเวณที่อยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือจังหวัดลาวกายค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหลักชายแดนสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะข้ามไปฝั่งเมืองจีน สังเกตเห็นฝั่งตรงยอดเหลี่ยมๆแหลมๆฝั่งนู้นค่ะ อันนู้นจะเป็นประเทศจีนแล้วนะคะ จะเป็นมณฑลยูนนานค่ะ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะข้ามไปได้ เราถ่ายรูปได้แค่บริเวณนี้แค่นั้นเองนะคะ นอกเหนือจากหลักชายแดนสุดอ่าหลักกิโลเมตรสุดท้ายของเวียดนามแล้วนะคะ มาที่นี่อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือว่า นี่เลย เห็นไหมคะ อันนี้คืออะไรเอ่ยนะคะ ตัวนี้จะเป็น
เต้าฮวย
เต้าหวยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเฉาก๊วยใบเตยค่ะ เมื่อมาถ่ายรูปเช็คอินที่นี่แล้วนะคะ ไม่ควรพลาดที่จะต้องมาลิ้มลองสองอย่างนี้เลยค่ะ เพราะว่าเนื้อเขาเนียนมากเนียนนุ่มมาก
เวียดนามไทยแลนด์
ละเอียดมากเลยค่ะทุกคน เนื้อนุ่มมากเลย soft สุดๆเลยค่ะนะคะ ทุกคนจะเลือกสั่ง หนึ่งอย่างก็ได้ หรือว่าจะรวมสองอย่างก็ได้ค่ะ มีทั้งแบบร้อนแล้วก็แบบเย็นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะใส่น้ำเชื่อมตรงนี้ลงไปค่ะ ก็จะผสมขิงด้วยนิดหน่อย กินได้ทั้งร้อนแล้วก็เย็น เวลาเราทาน ก็คนๆไปให้เข้ากันค่ะ อ่า คนๆไปให้เข้ากันอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็ตักทานได้เลย อ่า แก้วละ หนึ่งหมื่น ดองเองค่ะนะคะ ประมาณไม่ถึง สิบห้า บาทไทย แต่ว่าถ้าสมมติว่าลูกค้าจะจ่ายอ่าเป็นเงินไทยเนี่ยเขาจะคิด ยี่สิบ บาท เพราะว่าเขาจะไม่มีเหรียญทอน ดังนั้นจ่ายเงินดอง หนึ่งหมื่น ดอง อันนี้โอเคกว่าเนาะ ราคาถูกค่ะ ลิ้มลองกันได้นะคะ ไม่ควรพลาดเลยค่ะ เต้าหัวเอ่อ เต้าหู้ เต้าหวย
เต้าฮวย
เฉาก๊วย
เฉาก๊วย
บ๊ายบาย
งอนงอน